เตร็ดเตร่ Fest พาชมมหรสพ เทศกาลยอดบรรพตสูงตระหง่าน สมโภชภูเขาทองงามตระการ ร่วมสืบสานอนุรักษ์ประเพณี พี่พาน้องห่มผ้าแดงรอบองค์พระ สักการะบรมอัฐพระชินสีห์ นั่งชิงช้าเล่นยิงปืนสุขฤดี น้องและพี่มีความสุขวันนี้เอ่ย ขอขอบคุณ มายวรีครับ
วันนี้นะครับผมมารายการเตร็ดเตร่
ครับ
Fest กับเตตะวัน
ครับ
สังเกตไหมครับว่าทำไมวันนี้ผมถึงพูดจาชัดถ้อยชัดคำแล้วก็ช้าเป็นพิเศษ
ทำไมหรือครับ
เพราะผมไม่อยากให้ตากล้องคู่บุญของผมถูกทำโทษไปมากกว่านี้แล้วยังไงล่ะครับ
อ่า
ทางทีมงานบอกว่าถ้าเกิดการพูดเร็วขึ้นเนี่ย
ครับ
จะลงหวายตากล้องที่ชื่อพี่ตั้ม
จะลงไหวตากล้อง
ทันที
โดนโบย
ก็อันนี้เดือน 11 นะครับ วันนี้จะพานนนท์มางานวัดภูเขาทอง
ครับ งานภูเขาทองนี่เป็นยังไงครับ
อ่ะปกติผมไม่เคยไปงานวัดภูเขาทองเลย
แต่ผมเคยไปวัดภูเขาทอง
เคยไปหรอ
ผมเคยไปผมเคยสวดมนต์ข้ามปีด้วย
จริงปะเนี่ย
จริงไปสวดมนต์ข้ามปีที่
คุณเข้าวงการธรรมะมานานหรือยังครับ
ผมเข้าตั้งแต่
กับวงการบันเทิงอะไรเข้าก่อนกัน
<laughs> วงการบันเทิงเนี่ยผมเข้าตั้งแต่3 เดือน
อันนี้คือการประโยคบอกเล่าหรือว่า
อวด อวด
โอเค วงการธรรมะผมเข้าเมื่อก็เพิ่งปี2ปีมานี้เองก็เคยบอกว่าหลังจากที่เราบวชเนี้ยเรากลัวว่าถ้าเราออกมาสู่ในโลกของการเป็นฆราวาสอ่ะเรากลัวว่าเราจะแบบนึกออกป่ะเหมือนแบบ
อืม ปฏิบัติได้ไม่ดีพอหรือว่า
หมายถึงว่ากลัวเรารู้ว่าพอเราอยู่ในอะไรเราจะอินแต่พอออกมาเราก็จะกลับมาสู่ทางโลกอีกครั้งแล้วเราก็จะหลงลืมทางธรรมไปอ่ะเพราะฉะนั้นก็เลยสัญญากับตัวเองว่าจะเข้าวัดเรื่อยๆทำบุญเรื่อยๆแบบเข้าวัดเดือนละ4
อ่า อ่า
ครั้งอะไรอย่างเงี้ย
คือตั้งแต่ผมจำความได้ก็คือเข้าวัดเรื่อยๆมาแล้วเพราะว่าคือคุณตาผมคุณยายผมเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงปู่ชา
ตั้งแต่เข้าวงการมาคุณรู้สึกเข้าวงการธรรมะนะไม่ใช่วงการบันเทิงนะเข้าวงการธรรมะมารู้สึกว่าได้อะไรจากวงการมากที่สุดแบบ ไม่เอาเป็นสายทรงสายศีลหรือเครื่องวัฒนธรรม
ไม่ ผมรู้สึกว่าช่วงที่ผมบวชเพิ่งสึกเณรเพิ่งสึกเนี่ยรู้สึกใจเย็นขึ้นแต่รู้สึกว่าที่มันมีผลระยะยาวมากที่สุดจะเป็นเรื่องจิตสำนึก
อืม
มันมีผลกระทบต่อคนอื่นที่ทำให้ไปเบียดเบียนคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่ามีจิตสำนึกแวบขึ้นมาว่า บางทีเราไม่ควรทำ
นี่เขาเรียกว่าฮิริโอตปะหรือว่าความละอายและเกรงกลัวต่อบาป
ถูก ใช่
ถือว่าเป็นเรื่องสิ่งที่ทุกคนควรมี
ใช่ ก่อนหน้านี้มีช่วงหนึ่งที่ผมสวดมนต์ทุกวันเลยเนี่ยเพราะว่ากลัวตกนรกมากๆแต่เราได้แบบว่าบางทีบางอย่างรู้สึกว่ามันฝืนเราไปนิดนึงเราทำในสิ่งที่เราทำแล้วสบายใจด้วยทำบุญให้ทานอะไรอย่างงี้ก็ได้แล้วเราไม่ไปเบียดเบียนใคร
ตาม อ่า อืมอืม อืมอ่ะงั้นก็เลยงั้นทดสอบคุณซะหน่อยว่าคุณมีความรู้เกี่ยวกับคุณเป็น
อ่า
เนิร์ดวงการศาสนาวงการวัดขนาดไหน ข้อแรกถามว่า
ว่า
ภูเขาทอง
ครับ
เริ่มสร้างในสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่
รัชกาลที่สาม
ไม่ฟัง choice เลยเหรอ
ไม่เอา
ทำไมล่ะ
เขาพูดไปแล้วหรือเปล่าอ่ะ
เตะโป๊ะตอนลงลิฟต์
อ่ะงั้นถือว่าข้อนี้เป็นโบนัส
อ่า
งั้นเราไปถามข้อต่อไปกันเลยดีกว่า
ครับข้อต่อไปคือ
ข้อต่อไปถามว่าการขึ้นไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุข้างบนบนเจดีย์จะต้องขึ้นบันไดไปกี่ขั้น ข้อที่1 299 ขั้น ข้อที่2 344 ขั้น ข้อที่3 1 ขั้น
ขอตอบ
ว่า อันนี้คือ
299ครับ
299 ขั้นเป็นคำตอบที่ เปิดประตูให้นนท์ลงครับผิด พูดเลย
เฮ้ย
344 ขั้นที่ต้องเดินขึ้นไป
304 ขั้น
เราต้องขึ้นป่ะวันเนี้ย คำถามสุดท้ายครับถามว่าที่วัดสะเกษเนี่ยจะมีรูปปั้นแร้งอยู่ในวัด
อ่าฮะ
อยากรู้ว่ารูปปั้นแร้งเนี่ยเพื่อรำลึกถึงอะไร ข้อที่ 1รำลึกถึงเหตุการณ์ที่เคยมีโรคห่าระบาด
ครับ
ข้อที่2ฟังชัดก่อนนะรำลึกถึงเหตุการณ์ที่เคยมีวัณโรคระบาดและข้อสุดท้าย
ใกล้เคียงกันมา
รำลึกถึงวันครบรอบของ National Geographic
สุดท้ายแน่ๆ
มันเป็นสารคดีแหละ
แต่กองใบหมดแล้วนะ
แร้งเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความตายคล้ายๆกับนกแสกเพราะว่าแร้งเนี่ยจะกินซากศพ
อืม อืม
ขอตอบโรคห่าครับ
เพราะอะไรมันหยาบดีเหรอ
ไม่ใช่โรคห่ามันรู้สึกว่ารุนแรงนะครับก่อนนะ
อืม
โรคห่าโรคห่าโรคอะไรโรคห่ามันทำให้คนตายไง
ห่าคือ โรคห่ามันคืออหิวาตกโรคถูกปะคือโรคน่าจะคือคล้ายๆท้องร่วงอะไรใช่ปะอ่ะโรคห่าเป็นคำตอบที่
ใช่
ถูกต้องครับผม
เฮ้ย
เริ่มจากที่ประเทศไทยในสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
เคยมีโรคอหิวาตกโรคหรือโรคห่าเนี่ยระบาดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2ซึ่งสมัยนั้นนะเขายังไม่รู้วิธีรักษาคือคนจะตายเยอะมากคือเป็นโรคระบาดทั้งเมืองก็คือ
ก็คือโรคห่า เออ
คนจะตายกันเยอะมากเขาบอกประมาณแบบ30,000 คนอะไรเงี้ย
คือรอสอง
ตอนสมัยนั้นใช่ซึ่งสมัยนั้นพอไม่มีวิธีรักษาเขาต้องทำพิธีนี่ในการทำแบบพวกแบบยิงปืนใหญ่ยิงอะไรเงี้ยแบบมันแบบ
คือช่วงรอสอง ก็คือจะเป็น เรื่องความเชื่อเป็นเรื่องความเชื่อส่วนใหญ่
เป็นความเชื่อเหมือนแบบ สั่งให้แบบมีแบบพรมน้ำมนต์ทั่วอะไรอย่างนั้นเป็นสายอย่างนั้นอ่ะแบบมันแบบ
สาย
สายแบบเรียกขวัญน่ะเรียกขวัญกำลัง
ไสยศาสตร์ เรียกขวัญเรียกขวัญเรียกขวัญ
เรียกขวัญอะไรเงี้ยพอคนตายเยอะมากเขาเผาศพอะไรเงี้ยทำพิธีเนี่ยไม่ทันศพทั้งหมดก็จะแบบถูกกองไว้ที่วัดอะไรเงี้ยซึ่งวัดสะเกษก็เป็นหนึ่งในวัดที่มีศพมาเยอะมาก
เยอะที่สุด
ก็วัดสะเกษเป็นหนึ่งในวัดที่เป็นแบบศูนย์รวมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่ง พอศพที่ไม่ทันก็จะกองกันอยู่เต็มวัดเลยใช่ป่ะแล้วแร้งอ่ะก็จะลงมาแบบลุมถึงเขาบอกแร้งคือเป็นพันๆตัวมาลุมถึงศพแบบหน้าแบบน่ากลัวมากมาจิกถึงเหลือกระดูกอะไรเงี้ยบอกว่าแบบ
กินศพ นึกภาพออก
เป็นอย่างนั้นนะก็เลยสรุปว่า แร้งเนี่ยก็คือเป็นสัญลักษณ์แทนของเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโรคห่าผมอยู่บริษัทนี้ก็เจอแร้งเยอะมากผมมีแต่คนแรงๆงั้นเลย
แรง
แรงอะไรแรงคือผมมันด้วยความที่แบบผมไม่เคยมาที่นี่ใช่ป่ะพอพูดถึงแบบภูเขาทองเนี่ยผมจะนึกถึงแบบมันจะมีวัดภูเขาทองที่เป็นแบบ origi อีกที่หนึ่งอะอยู่ที่อยุธยาจริงๆแล้วอ่ะภูเขาทองตรงเนี้ยวัดคือวัดสะเกตถูกป่ะวัดสะเกตอ่ะตอนแรกสุดแต่เดิมเนี่ยมีเป็นวัดที่มีมานานแล้วชื่อว่าวัดสะแกแต่ว่ารหนึ่งอ่ะก็คือมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดสะเกตเทศกาลที่เรามาเนี่ยมันจะมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรอัญเชิญไม่ใช่อัญเชิญแห่ผ้าแดงอ่ะขึ้นไปห่มตรงพระธาตุผ้าแดงเนี่ยเขาใช้คนอ่ะเขียนชื่อลงไปเพื่อความเป็นสิริมงคลนึกออกว่าเขียนเสร็จแล้วก็เอาผ้าแดงเนี่ย
แห่ อุ๊ย หาขึ้นสวรรค์
แห่ขึ้นแห่ขึ้นไปเขาก็เลยมีความเชื่อว่าถ้าเราได้แบบขึ้นไปทำแบบอยู่ในพิธีเนี่ยเอาแบบผ้าไปห่มรอบพระธาตุเนี่ยจะทำให้เราแบบชีวิตร่มเย็นเป็นสุขเจอแต่เรื่องดีๆเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตอะไรเงี้ยเป็นความเชื่อซึ่งข้างบนนั้นมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ใช่ป่ะพระบรมสารีริกธาตุเนี้ยได้มาตั้งแต่สมัยร.5
อา
ร.5 เป็นสมัยที่สร้างภูเขาทองเสร็จที่จริงเริ่มสร้างแต่ร.3 แต่ว่าสร้างไม่เสร็จก็เนี่ยสร้างมาเรื่อยๆจนถึงสมัยร.5 สร้างเสร็จปุ๊บท่านก็ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาซึ่งเขาบอกเป็นแบบพระบรมสารีริกธาตุแบบ origi คือเขามีจารึกอยู่เลยว่าแบบ
อืม
เป็นของจากกรุงกบิลพัสดุ์เลยอ่ะอันนี้เราต้องมาไหว้กันเนื่องจากเราเป็นสายบุญกันคือที่จริงอ่ะผมจะเลือกคุณมาเตะๆตั้งแต่เทป
ศักดิ์สิทธิ์ ชิงเปรต
ชิงเปรตแล้วเพราะว่า
คุณบอกผมแล้ว
อยากต้องการคนที่แบบเป็น fighter ผมไม่ต้องคนที่แบบอย่างเอาจุมพลมาอย่างเงี้ยกูไม่สู้หรอกจะไปชิงทำไมอะไรเงี้ยมันจะนึกออกว่าอ่อนแออะไรเงี้ย มาเทปนี้ก็เลยต้องเลือกนนนท์มาเพราะว่างานภูเขาทองเนี่ยเป็นงานที่อันหนึ่งคือสายบุญสองคนเยอะมากต้องการคนที่มีจิตศรัทธาแรงกล้าจริงๆถึงจะมาขึ้นไปข้างบนด้วยกันได้
ใช่ อือฮึ
เราถึงแล้วครับสวรรค์สมมุติ
สวรรค์ชั้น
สวรรค์สมมุติของเรา
สวรรค์สมมุติของเรา
วินาทีแรกที่ขึ้นมาผมมันว้าวผมมากเลยคือสวยมากผมไม่เคยมาด้วยแหละแล้วแบบแล้วพอขึ้นมาปุ๊บแล้วเหมือนเป็นแสงตอนเย็นพอดีซึ่งสวยมากๆเฮ้ยซึ่งอันนี้คือเหมือนตามในที่ผมอ่านมาก็คือแบบเขาจะผ้าแดงมาห่มซึ่งก็ผมแล้วสวยมากแล้วคือเหมือนสีแดงของผ้าแดงตัดกับสีเหลืองของตัวเจดีย์แล้วก็ตัดกับสีฟ้าของท้องฟ้า
ใช่ อุ๊ยมุมนี้สวย
ช่างงดงามเสียนี่กระไร
ใช่
ตอนนี้นะครับผมขึ้นมาถึงเราสัมผัสได้ถึงความเป็นสิริมงคลที่แผ่รอบออกมาจากตัว
ครับ รู้สึกเป็นคนดี
เฮ้ยไม่แบบรู้สึกว่ามันร่มเย็นอะหรือพออากาศเช้าเย็นมันแบบ
ใช่รู้สึกมันอากาศมันเย็นมาก
ก็นี่คือแล้งวัดสะเกตแล้งวัดสะเกตซึ่งเป็น
เอ้ยวาสเกต วาสเกตโทษ
อนุสรณ์แสดงถึงว่า ประเทศไทยเนี่ยเคยมีโรคอหิวาตกโรคระบาดคือเขาบอกว่าจะมาช่วงฤดูหน้าแล้งแล้วก็จบสิ้นสุดตรงหน้าฝนคือพอเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆอ่ะสัตว์มันก็จะรู้แบบว่ามันก็จะมาชุมนุมกันเขาบอกที่วัดสะเกตจะเยอะมาก
แต่เหมือนเขาบอกว่าช่วงนั้นสมัยสยามในตอนนั้นน่ะเขาห้ามเผาศพในเขตกำแพงเมือง
เขาก็เลยต้องเอาศพเนี่ยลำเลียงออกมาทางประตูผีแล้วคือวัดสะเกตเนี่ยอยู่ใกล้ประตูผีก็เลยมากองอยู่ตรงนี้ที่บอกสุมๆกันเผาไม่ทันสุดท้ายก็ต้อง ขุดหลุมใหญ่ๆฝังทีเดียวอะไรเงี้ยซึ่งเขาบอกว่าสมัยนั้นนะสมเด็จพระพุทธาจารย์โตนะครับผมก็บำเพ็ญสมาธิแบบกรรมฐานรูปแบบหนึ่งคือ
วิปัสสนา
อสุภะอสุภะก็คือการแบบดูพวกแบบร่างกายให้แบบปลงแบบกับความแบบการที่เราเคยเห็นว่างามสุดท้ายความเสื่อมทรามก็มาพรากไปร่วงโรยลงในสายธารตามกาลเวลาหมุนไปชีวิตต้องแตกสลายไม่มีเที่ยงแท้
กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพราก
ซึ่งการวิปัสสนาแบบนี้ชิมอนกับเจนเคยไปมาแล้ว
เคยไปแล้วก็คือไปเขาเรียกไปนั่งดูซากศพพิจารณาซาก
ไปนั่ง ไป
ไปนั่งกับศพเลย
ศพตั้งอยู่ตรงหน้าแล้วนั่งสมาธิตรงหน้าในป่าช้าบนเขาคนเดียวพอนั่งสมาธิเสร็จแล้วเนี่ยจะให้ไปเก็บเพชร
ใช่ ไปเก็บ เพชรซึ่งเพชรอยู่ตรงศพซ่อนอยู่ศพให้เราไปเอามาเลย
อยู่ในศพ ซึ่งคือเจนกับชิมอนไปมาแล้ว
เจนว่าได้ผ่านนี้แล้วทำให้เจนถึงต้องเป็นซิซี่ในวันนี้ไงชื่อเสียงของเอนิไซมเจนเย่ก็มาจากการที่เจนพอหยิบเพชรมาได้แล้วเย่เลย
เย่
เราคือทำตอนกลางคืนด้วยนะมืดตึ๊บไปนั่งอยู่กับอาจารย์ใหญ่
ใช่ เอาแค่นั่งสมาธิปกติอะเรายังทำสมาธิยากเลยอะแล้วผมอะเป็นคนแบบกลัวอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบเป็นคนชอบจิตปรุงแต่งอะ
ป่ะงั้นเดี๋ยวเราจบจาก part ของพุทธศาสนาไปแล้วเดี๋ยวเราลงมา
แรง
part ของชุมชนสังคมกันบ้างคืองานวัดข้างล่าง
รู้จักไหมว่าเมียงูคืออะไร
ไม่รู้จักคืออะไรแมงงู
เมียงูคือ
คือการเล่นหนึ่งอะรู้แค่นี้ใช่ปะ
หรอ
อันนี้ใช่หรอ
อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่เอ้ย วันนี้เราจะมาเดินในเรียกว่างานวัดภูเขาทองซึ่งเมื่อกี้เนี่ยระหว่างที่เราเข้ามาในวัดก่อนที่เราจะเดินเข้าวัดเราได้
ชูความรักความเมตตา ความเอื้ออารีให้แก่กันและกันนะ
เล็งไว้อยู่ 2-3 อย่าง
ผมมีกุ้ยช่ายอันหนึ่งกินได้ผักหน่อย
บางคนเดินทางไกลนะ
ใช่กูชอบผมชอบมาก
กุ้ยช่ายอยากกินไข่ปลาหมึกด้วยอ่ะ
บางคนเดินทางเข้ามาทางนี้มารับน้ำพุทธมนต์จากพระอาจารย์นะโอ้ยเนาะแต่งตัวดีดี
ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา ตั๊กแตนยงโย
พี่โจเคยมานี่ครั้งแรกป่ะหรือว่ามาหลายครั้งแล้ว
จริงๆเคยมาอันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วคือวันนี้เนี่ยกะพามาคือแบบเฮ้ยมันเป็นเทศกาลที่รู้สึกว่าคือเราพาแฟนเราเป็นฝรั่ง
อย่าไปเลยแฟนเป็นชาวฝรั่ง
อยากพาเขามาเห็นความมหัศจรรย์ความแบบเฮ้ย
ของงานวัด
ของงานวัดเขาไม่เคยเห็น
เราพาขึ้นไปข้างบนไหมครับ
ที่เป็น culture
ยังแกขึ้นไปข้างบนหรือยัง
ซึ่งปิดยังอ่ะแต่เพิ่งลงมาจากข้างบน
ไม่ปิดไม่ปิด
ไม่ปิดแต่คนแน่นมาก
เออ
คนแน่นมาก
เหรอขึ้นไปยัง
ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นไปแล้วครับเพิ่งลงมาครับ
พี่ว่าเพื่อจะทำบุญร่วมงานกับเตพี่จะได้เกิดมาร่วมงานกับเตอีก ขอบคุณมาก
ทำบุญให้มีความสุขครับเดินงานวัดให้มีความสุขครับ
เที่ยวให้สนุกนะครับนะครับ
สวัสดีครับแฟนพี่โจ
แฟนหายไปไหนแล้ว
นี่
You try this
You try, you can try.
อยู่ออนไลน์ใช่ไหมครับ Bad smell
เหม็นนะมันเหม็นแน่มัน
มันมีกลิ่นใช่ไหม
Bad smell
เหม็นแน่เราไม่
ไม่
กุย
มันคือผัก
ผัก
กุยช่ายพี่
กุยช่าย
vegetable
vegetable with แป้ง อยากให้เขาลองกินลอดช่องวัดเจดอ่ะมันอร่อยมาก
ก็ลองก็บอกมาดิ
<laughs> This is the best ลอดช่อง in the world ลอดช่องวัดเจด อ๋ออ๋อโอเคโอเคครับ โอเคครับ
ตอนนี้นะครับเราจะไปต่อในงานวัดนะครับ
ครับผม
เมื่อก่อนนะผมชอบซื้อหน้ากากอย่างนี้ใส่มากเลยนะ
ผมไม่ค่อยชอบใส่หน้ากากอ่ะมันซ้อนกับหน้ากากที่ผมใส่อยู่แล้ว ผมไอ้พูดตรงไม่ค่อยได้เล่นหน้ากากเด็กๆคุณเล่นบ่อยใช่ปะเวลาเล่นกับใครเล่นอยากเด็กๆเวลาเล่นหน้ากากคือเล่นเสร็จแล้วก็ทำท่าเป็นตัวนั้นใช่ปะ
ใช่ ใช่
ผมอยากไปขึ้นชิงช้าสวรรค์อยากไปยิง
ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ ปืนฝาปืนจุก แถวมันยาว แถวมันยาว ถ่ายลำบากไฟก็ไม่มีคนก็เยอะเดี๋ยวเข้าไปทำอรรถรสเขาเสียอีกเฮ้ยฝั่งนู้นมีคอนเสิร์ต
ไม่ได้ น่ากลัวปะครับ โอ๊ย
ไปไม่เข้าไม่เข้า โอ๊ย ปวดท้องเดี๋ยวมาได้ไหมอะ
ปวดท้องเข้าเป้า เข้าด้วยกัน เร็ว เข้าด้วยกันเป้า กลัวเป้ากลัวผีเป้า โดนอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยกลัวแล้วนะตอนแรกไม่กลัว
แม่จับขาเฉย
เข้าแล้วไม่เอาไป ไม่เอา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 
ไม่ชอบอ่ะ
ไม่เอา
เร็วเข้าไป
ไม่เอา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 
ไปเร็ว
ไม่เอา
น้องไป
ไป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 
ไม่เอาเดียวเดียว
ไม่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 เอาไม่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 เอา
โดนอะไร
ใครจับข่าวไม่รู้อ่ะ
คน
ไม่เอา
แป๊บเดียวแป๊บเดียว นี่รู้สึกเหมือนเนี้ยเลยอ่ะ นี่คือสังสาระวัฏฏะสงสาร
การเวียนว่ายตายเกิดทั้ง38ภพ
การที่มาต่อคิวเนี่ยก็เหมือนกัน <laughs> นานมากไม่เกี่ยวด้วยตาหนึ่งปะไม่กลัวไม่กลัวนิดเดียวนิดเดียว ได้กินไข่ปลาหมึกเลยเลี้ยงไข่ปลาหมึกผัดไทยประตูผีไข่ทรงเครื่องกุยช่ายงั้นไปเราวิ่งเลยปะล่ะเอาป้าวิ่งกันเลยปะ ป้าวิ่งกันเลย
เดินเร็ว
เดินเร็วเลย ร้องให้สุดเสียงไปเลยเดินเร็วเลย ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว It's okay Scary? No? No, she said no. Scary? Really? Okay. ไป
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
นิดเดียวนิดเดียวไปวิ่งเลยนะวิ่ง
โอ้ย โอ้ย อยู่เลยวะพี่ตั้มอยู่เลยวะโอ้ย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 
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวเป็นอะไร
กลัวอะไรผิดสายสิญจน์เราก็ใส่เห็นไหมเนี่ยสองเส้นเลย
อันนี้รัตคัน
อ๋อรัตคัน ดูสายสิญจน์กูยอมรับเลยว่ามันมีอาจจะมีช่วงหนึ่งที่คือแต่ก่อนเราอย่างงี้ใช่ปะตกใจมือกันเองมือตัวเองกันโดนกันเอง <laughs> ตกใจ ว่าเป็นมือผี มันมีผีมาจี้เอวด้วยปะ มีปะไม่มีเหรอ
มือพี่บอกขอหน่อยลูก
<laughs>
คือนั่งเดินอย่างนี้ใช่ป่ะเดินอย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพี่ตั้มอยู่เดี๋ยวว่าก็จับพอจับเสร็จปั๊บพอเลยโค้งอ่ะพอเข้าไปปุ๊บพอเห็นแสงจากประตูนะวิ่งไม่สนอะไรเลยวิ่งออกอย่างเดียวเลย
เพราะเต้ก็ว่าเต้ไม่ได้กลัวมากแต่พอรู้สึกว่า GL มันลาบล้วงเราเกินไปแล้วเรารู้สึกว่าผีนี่ไม่โอเคเราเลยวิ่งออก ผีทับ
คนบางคนอาจจะกลัวหนูบางคนอาจจะกลัวแมลงสาบบางคนอาจจะกลัวความสูงบางคนอาจจะกลัวเลือดของมีคม
ใช่ ใช่
มันมีไม่กี่คนหรอกที่มันจะกลัวผีหรือ
บางคนอาจจะกลัว ลูกโป่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชอบจังหวะ jump scare
ใช่
ผมดูหนัง jump scare ทีไรผมไม่เคยชอบเลยจริงๆ
อ่ะไปหาอะไรกินลองท้อง
ชิงช้าสวรรค์ดีกว่า
อ่ะ ลองดูหน่อยลองดู อ่ะไปนิดนึง
นิดนึงเดินผ่าน เราผ่านไปข้างหน้าก่อน
เขาบอกให้เล่นเพื่อความสนุก
ไม่ต่อแถวทำไมไม่ต้องต่อ
เขาบอกว่าห้ามทำลายทรัพย์สินห้ามถีบเตะต่อยผีเราเล่นเพื่อความสนุกเห็นไหมเขายังเขียนตั้งแต่แรกเลยว่าเล่นเพื่อความสนุกเห็นปะเข้าไปโจโจ้กัน ไปเสร็จแล้วเอาไปกินไข่ปลาหมึกร้อนๆปิ้งราดน้ำจิ้มอร่อยๆอ่ะไปดูมาหมุนกันละไป ปากแดงขึ้นมาเลย งั้นเว้นว่างจากบ้านผีสิงมาให้น้องๆได้ทำอะไรที่ตัวเองถนัดก็คือการเป็นฮีโร่จำเป็นการยิงปืนการเป็นสายลับการเป็นตำรวจเหมาะกับนนน กรภัทร์
เมื่อกี้นะครับการแข่งครั้งแรกนะครับเป็นการแข่งเก็บแต้มนะครับผมได้ไปทั้งหมด11นะครับ
มาก อ่ะฮะ อ่ะฮะ
คุณได้ไป3ส่วนการแข่งครั้งที่2นะครับเตชนะไปด้วยสกอร์3-1นะครับ
เอาใหม่พูดว่าชนะไปขาดลอยพูดใหม่อ่ะพูด
ชนะไปขาดลอยนะครับ
ครับผม
3-1นะครับส่วนการแข่งเก็บแต้มผมชนะขาดลอยไป11-3ครับผม
ขอบคุณนะ อันนี้ขาดลอยของจริง
ครับซึ่งจำนวนนี้นะครับคือจำนวนที่เราได้มาครับ
ผมจะให้ชาวบ้าน
ผมจะให้ชาวบ้านคุณได้เลย เอ้ยถ่ายพี่มากกันไหมถ่ายเล่นๆเดี๋ยวคุณพูดว่า
เอาเดี๋ยวทำไงอ่ะ
ถ้าไม่มีเธอเขาอยู่ไม่ได้หรอก
ถ้าเขาไม่มีตัวเองอ่ะเขาอยู่ไม่ได้หรอก
ถ้าไม่มีเธอเขาอยู่ไม่ได้หรอก
ถ้าเขาไม่มีตัวเองอ่ะเขาอยู่ไม่ได้หรอก
ถ้าไม่มีเธอเขาอยู่ไม่ได้หรอก
รู้สึกยังไงบ้างครับได้ตามความฝันมาเด็กในแมตตี้โจยัง
happy มากครับขาดอย่างเดียว
คิงคอง
ขาดคิงคองแล้วขาดชิงช้าสวรรค์ที่หยุดอยู่กลางคันข้างบนแต่ไม่เอาผมเลยพูดตอนนี้ไม่ได้ ผู้ชมนี้ เป็นสิ่งที่ฉันต้องทำเป็นประจำโอเค MEM
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรเนาะฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ฉันมีความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธอ
เป็นยังไงบ้างนะนนท์
สนุกดีแต่
ถ้าของกินเยอะมากเลยอะ
ของจริงมากอยากไปเดินดูแต่
คือผมมาแต่เตหลายเทมาแต่เตหลายเท แล้วนนท์เพิ่งมาแต่ถ้าสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าความเป็นประเพณีศาสนาจะคล้ายกันเกือบทุกอันก็คือบวกศาสนาเข้ากับความสนุกสนานงานสังคมงานรื่นเริงเพื่อให้ประเพณีทางศาสนาไม่น่าเบื่อและเข้าถึงชาวบ้านเข้าถึงคนทั่วไปได้มากขึ้นซึ่งผมว่ามันเป็นกุศโลบายที่ดีในการที่จะ
ใช่
blend ศาสนาให้มันเข้ากับแต่ละยุคแต่ละสมัยได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าให้จัดอันดับ top 3 นะครับของ อะไรต่างๆในงานประเพณีนี้เทศกาลนี้ของผมอันแรกสุดเลยนะที่ผม Amazing มากผมชอบเปิดไปแล้วก็คือชอบเลยคือผ้าแดงที่หุ้มพระเจดีย์ข้างบนแล้วก็ตัดกับท้อง เป็นซีนที่ผมประทับใจมากผมแล้วได้เห็นซีนสวยๆผมสามารถอยู่บนนั้นได้แบบดีมันอิ่มเอมอ่ะเห็นแล้วแบบมันคือเหมือนทางขึ้นไปสวรรค์จริงๆอันที่สองเนี่ย ชอบอยากความที่หลุดเข้ามาใน
โลก something
โลกของพุทธศาสนาบางอย่างแล้วก็สามคือชอบ ของกินในงานผมรู้สึกว่าแบบมันเหมือนเป็นวันชีตของทุกอย่างอะเห็นอันนี้ทอดก็จะกินเค็มก็จะกินคือกินทุกอย่างแล้วมันอร่อยทุกอย่างอะแล้วมันอย่างที่บอกมันเป็นวันพิเศษถูกป่ะมันเป็นวันที่แบบเราทำได้ทุกอย่างเรากินได้ทุกอย่างเราอยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ย
ใช่ ผมชอบการเป็นงาน Family Day คืองานอย่างเงี้ยพ่อก็จะมีความแบบพ่ออยากพาลูกมาแม่อยากมาถ่ายรูปแบบคนเยอะๆมาดูมาซื้อของกินจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบความแบบอบอุ่นเนี่ยบอกไม่ถูกเพราะว่าแบบเมื่อกี้ก็มี น้องเดินเข้ามาก็จูงมือพ่อแม่ก็จูงมือเข้ามาก็แบบขอตุ๊กตาพี่เขาสิอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
ซึ่งเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเวในการที่พุทธศาสนาสามารถดำรงถึงทุกวันนี้ได้ก็เพราะวิถีชีวิตของคนแบบนี้แหละ
ใช่ ผมเข้าใจว่าวัดภูเขาทองส่วนใหญ่จะอยู่ที่สวนรถไฟ
ฮะทำไมอ่ะ
คือมันมีเมืองจำลอง เป็นเมืองจำลองหย่อมๆแบบว่าให้
อ๋อเมืองจราจรของเด็ก
ใช่เมืองจราจร
ในสวนรถไฟมันจะมีโซนเมืองจราจร
ใช่
ให้เด็กอะได้ไปขี่จักรยานฝึก
แล้วมีวัดภูเขาทองใน
ใช่
เข้าใจ
นั้นเหรอ
ใช่แล้วมัน
ใช่
พูดจริงปะเนี่ย
เออผมเข้าใจ
อ๋อนนนท์ก็เลยเข้าใจว่า
ว่าภูเขาทองคือที่นั่น
ผมเจอแล้วครับความใฝ่ฝันผมตอนเด็กผมเคยคิดอยู่เสมอเวลาผมไปกินอาหารต่างๆนานาร้านขนมที่มันจะชอบมีเยลลี่เม็ดสีแดงๆที่อร่อยมากๆและในวันนี้ครับความฝันของผมเป็นจริงแล้ว เด็กๆอ่ะ
ผมไม่
เขาบอกว่าควรบริโภคแต่น้อยมันมีหลายความหมายมากเลยแต่เราคิดว่าเอ๊ะมันแปลว่าอะไรวะควรบริโภคแต่น้อยคือควรบริโภคแต่น้อยคือควรบริโภคน้อยๆหน่อยหรือว่าควรบริโภคแต่ตอนยังน้อย มันมีหลายความหมายมากสู้คือความหมายอะไรอ่ะ
ตั้งแต่อย่างน้อย
เพื่อคุณโตขึ้นคุณจะได้นึกถึงตอนเด็กเมื่อกิน่เยลลี่ของเรา
ใช ใช่